สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr ยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ ในช่วงหน้าร้อนโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารเป็นโรคที่พบได้บ่อย หนึ่งในนั้นก็คือโรคอุจจาระร่วง ดังนั้นการรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะจึงเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคอุจจาระร่วง พร้อมคำแนะนำจากคุณหมอกันค่ะ สาเหตุของการเกิดอุจจาระร่วง
สาเหตุที่พบบ่อยๆของการเกิดอุจจาระร่วงนะคะก็คือการได้รับเชื้อเข้าไปในร่างกายนะคะเชื้อส่วนใหญ่ก็มาจากอาหารและน้ำดื่มของเราเนี่ยแหละค่ะเชื้อที่พบบ่อยๆก็คือเชื้อแบคทีเรียเช่นท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินเชื้ออหิวาตกโรคนะคะหรือว่าเชื้ออีโคไลที่เคยมีข่าวระบาดมาก่อนหน้านี้นะคะนอกจากนี้ก็ยังพบได้จากเชื้อไวรัสเช่นไวรัสโรตาที่พบบ่อยในเด็กนะคะเชื้อจำพวกกลุ่มพยาธิที่ปนเปื้อนมากับผักดิบๆหรือเชื้อจำพวกกลุ่มโปรโตซัวนะคะเช่นจำพวกบิดมีตัวอย่างนี้เป็นต้นนอกจากตัวเชื้อเองแล้วสารพิษที่เกิดจากเชื้อก็สามารถปนเปื้อนอยู่ในอาหารหรือน้ำดื่มและทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงได้เช่นเดียวกันค่ะ
จะป้องกันโรคอุจจาระร่วงได้อย่างไรบ้าง
ยิ่งในช่วงหน้าร้อนนี้เชื้อจะเจริญเติบโตได้ง่ายเพราะฉะนั้นการป้องกันโรคก็คือเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะยังร้อนๆอยู่เลือกดื่มน้ำที่ต้มนะคะน้ำกรองน้ำที่บรรจุในภาชนะที่สะอาดนอกจากนี้การป้องกันยังทำได้ก็คือล้างมือบ่อยๆค่ะก่อนที่จะปรุงอาหารก่อนที่จะรับประทานอาหารควรล้างมือทุกครั้ง
อันตรายหรือไม่ เมื่อใดที่ควรไปพบแพทย์
ส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะมีอาการไม่รุนแรงค่ะอาจจะมีการท้องเสียอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันส่วนใหญ่อาการไม่เกิน 7 วันนะคะถ้ามีอาการท้องเสียเล็กๆน้อยๆผู้ป่วยสามารถรักษาได้ด้วยการดื่มน้ำเกลือแร่ส่วนใหญ่อาการจะดีขึ้นเองนะคะแต่ถ้าถ่ายอุจจาระปริมาณมากและไม่สามารถดื่มน้ำเกลือแร่ได้ทันอย่างนี้ควรมาพบแพทย์แล้วค่ะนอกจากนี้ถ้ามีอาการไข้สูงมีอาการปวดท้องรุนแรงหรือว่าผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยที่เด็กเล็กหรือผู้ป่วยสูงอายุก็ไม่ควรทิ้งไว้นานนะคะควรจะมาพบแพทย์แต่เนิ่นๆค่ะ
แม้ว่าเป็นโรคที่ไม่รุนแรงและรักษาหายได้ก็ตาม แต่เราก็ควรดูแลและป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากโรคอุจจาระร่วงเป็นดีที่สุดค่ะ
หมอแนะนำหลักปฏิบัติง่ายๆ3ข้อนะคะก็คือกินร้อนใช้ช้อนกลางแล้วก็ล้างมือกินร้อนก็คือรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะเพื่อไม่ให้มีเชื้อโรคเจริญเติบโตอยู่ในอาหารใช้ช้อนกลางทุกครั้งเวลารับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นและล้างมือบ่อยๆหลักปฏิบัติง่ายๆ3ข้อนี้จะช่วยให้เราป้องกันโรคอุจจาระร่วงจากหน้าร้อนนี้ได้ค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน